สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะวิธีการใช้งานนะคะของ Diagonal Eyepiece นะคะกล้องที่เรานำมาสาธิตการใช้งานค่ะ จะเป็นกล้องวัดมุมนะคะ ยี่ห้อ Precision รุ่น DE2 ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการใช้งานนะคะ ใส่ Diagonal Eyepiece นะคะ กับกล้องวัดมุมค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นของยี่ห้อ Precision นะคะ อันดับแรกนะคะเราจะทำการนะคะ หมุนฝาครอบเลนส์กระดกออกก่อนนะคะ และหมุนตัวเลนส์ส่องออกค่ะ เราจะทำการหมุนตัวฝาครอบเลนส์ออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะหมุนตัวเลนส์ส่องออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำ Diagonal Eyepiece นะคะมาใส่ค่ะ เป็นตัวนี้นะคะ ให้เราหมุนฝาครอบตรงนี้ออกก่อนนะคะ หลังจากที่เราหมุนฝาครอบออกแล้วนะคะ ให้เราทำการหมุนล็อกตัวนี้เข้าไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะทำการส่องนะคะ ให้เราหมุนตัวฝาครอบที่เลนส์ส่องตรงนี้ออกนะคะ ต่อไปค่ะ ให้เราทำการนะคะนำเลนส์ส่องตัวนี้นะคะ มาหมุนเข้ากับตัว Diagonal Eyepiece ของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็คือสามารถใช้งานได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสินค้านะคะ สามารถ walk in เข้ามาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม P Number 1 ค่ะ ร้านของเรานะคะจะตั้งอยู่ในโครงการบิโซซอยบางนาตราด 23 หรือจะโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 02-103-4542 ค่ะ หรือลูกค้านะคะสามารถแอดไลน์ได้ที่ @998-P1 ค่ะ ช่องทางการติดต่ออื่นๆนะคะ ก็จะมีเป็นเพจ Facebook ค่ะ ศูนย์รวมกล้องสำรวจราคาถูกนะคะ เว็บไซต์ของทางร้าน P1 Instrument ค่ะ ขอบคุณค่ะ